กที่ว่าซื้อยาป้องกันไวรัสเนี่ยมันแพงมากแล้วก็มันก็อันตรายแต่พอเรามาใช้คู่หูเราไม่ต้องซื้อยาฆ่าแมาลงซึ่งมันประหยัดต้นทุนแล้วเราก็สุขภาพเราดีด้วย สวัสดีครับผมสหภาพการจนะฮิรันพลวันนี้ผมอยู่ที่จังหวัดปราจีนบุรีมาติดตามผลการใช้ของคู่หูมัศจรรย์เตรียมตัวพบกับเจ้าของสวนตัวจริงเสียงจริงได้เลยครับครับตอนนี้ผมอยู่กับเจ้าของสวนแล้วก็ที่ปรึกษานะครับแล้วท่านผู้แนะนําจะเป็นใครนั้นก็ขอให้ท่านแนะนําตัวเลยครับสวัสดีค่ะดิฉันชื่อสิริพัฒนสนเถงสวัสดีครับผมสมพงศ์สนเถงครับ เป็นผู้แนะนําให้พี่สาวเอาคู่หูเนี้มาใช้ครับครับผมสวัสดีครับผมกมลชัยจาครับเป็นที่ปรึกษาให้คําแนะนําและวิธีการใช้ช่วยคู่หูมหาตจาจันให้กับพี่ทั้งสองครับตอนนี้เราอยู่ท่ากลางาสวนฟักทองฟักทองเนี่ยทั้งหมดมีกี่หลุม900หลุม900หลุมคนที่ปลูกฟักทองเนี่ยเขาจะรู้กันว่าทาฟักทองเป็นไวรัสจะไม่มีลูก แล้วการที่ว่าซื้อยาป้องกันไวรัสเนี่ยมันแพงมากแล้วก็มันก็อันตรายเพราะว่าต้องใช้ยาฆ่าแมลงแต่พอเรามาใช้คู่หูเราไม่ต้องซื้อยาฆ่าแมลงซึ่งมันประหยัดต้นทุนแล้วเราก็สุขภาพเราดีด้วยก่อนหน้านั้น,น,นแสดงว่าต้นทุนเยอะเยอะค่ะประมาณประมาณได้ไหมตอนนู้นปลูกตรงนั้นก็ต้นทุนอยู่ น่าจะสามหมื่นกว่าสามหมความแตกต่างเห็นไหมระหว่างฉีดพ่นคู่หูพระจันทร์กับเดิมๆที่ไม่ได้ใช้เนี่ยมันแตกต่างกันยังไงใบมันใบมันใหญ่ใบหนาเขียวเข้มนะแล้วก็ลูกไม่ลวงไม่ลนอค่ะถ้าใคอยากจะฝากว่าใครที่อยากสุขภาพดีลดต้นชุนเพิ่มผลผลิตนะพิชิตโรคต่างๆเนี่ยก็อยากให้ใช้คู่หู ไม่ใช่เชียรนะเพราะว่าจากทุเรียนเราที่เห็นกับฟักทองเนี่ยมันก็คือเราประทับใจเพราะฉะนั้นใครใครที่สนใจก็จะมาดูก็เลยก็ได้ค่ะมาดูทุเรียนเรามีทุเรียนให้ดูแล้วทุเรียนของเราเนี่ยมันแค่อีกวัน18เดือนต้นมันใหญ่สวยซึ่งแถวนี้เขาจะปลูกกันเกือบ3ปีกว่าจะได้ต้นขนาดน,นี้และอินทผลัมปีเดียวมีดอกแล้วเดี๋ยวจะพาไปดูเราก็เลยมั่นใจอยากจะบอกทุกคนว่า ให้มั่นใจคู่หูถ้าไม่เชื่อไม่เป็นไรให้ทดลองดูนะก็ขอลาทุกท่านไปในช่วงนี้ก่อนคอยพบกับพวกเราทั่วประเทศติดตามให้ดีๆนะครับคู่หูมหัศจรรย์จะติดตามทุกท่านไปครับสวัสดีครับเวอร์แพนหญิงเกษตรใช้แล้วดีใช้แล้วรวยช่วยปลดหนี้ย้